สวัสดีค่ะ ป๊อบปี้ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้จะมาร้องเพลงนะคะ ร้องเล่นๆค่ะ เพราะมันไม่มีดนตรีค่ะ เพราะไม่มีใครเล่นดนตรีให้ค่ะ แล้วก็เล่นดนตรีไม่เป็นด้วยค่ะ ค่ะ ก็วันนี้จะมาร้องเพลงคนที่คุณก็รู้ว่าใครนะคะ ของพี่แสตมป์ค่ะ 1 2 3 หากคุณตื่นตอนเช้า แล้วพบว่ามีช่อดอกไม้ใหญ่ มองหาเจ้าของคุณก็ไม่เห็นใคร ไม่ต้องแปลกใจ เพราะช่อนั้นมันเป็นของคุณ กลางคืนก่อนเข้านอน แล้วพบว่ามีเบอร์ที่ไม่คุ้น ส่งเป็นข้อความว่าเขาคิดถึงคุณ ด้วยถ้อยคำอ่อนละมุน ว่าคืนนี้ฝันดีรีบเข้านอน ก็อย่าเพิ่งคิดไปไกล ใครส่งให้ใครผิดหรือเปล่า ไม่ต้องเดาก็แค่รับมันไป โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากฉัน คนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกล จำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร คุณก็รู้ใช่ไหม เมื่อไรจะลมฝน ตัวเปียกปอนหนาวกายต้องรีบไปให้ทัน ในใจหวังเพียงขอมีร่มสักคัน ก็ไม่ต้องตกใจ ถ้าบังเอิญมันวางอยู่ตรงนั้น ก็จะเป็นใครไปได้ ไม่ต้องวุ่นวายเก็บไปคิด นึกสักนิดก็คงรู้กัน โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากฉัน คนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกล จำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร ขอบคุณค่ะ